วิวมุมสูงตัวเมืองเชียงขวางครับ ที่วัดไหหิน เมืองเชียงขวางเนี่ยตั้งอยู่ ทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือของเวียงจันทน์นะครับ เป็นเขตของ ลาวภาคเหนือครับ ห่างจากเวียงจันทน์ประมาณ 300 กิโลครับ เป็นเมืองที่มีภูเขาล้อมรอบ เมืองเชียงขวางหรือเมืองแปลกครับ จะมีต้นสนสามใบ เกิดขึ้นมากมายครับ เชียงขวางสปป.ลาว แวะมาสัมผัสอากาศเย็นตลอดทั้งปีและหนาวสุดนะครับ เชิญมาแวะเที่ยวนะครับ สวัสดีครับ